20 ปีมาแล้วประมาณนะนานละจำไม่ไหว ก็วันหนึ่งก็ได้ยินทางวิทยุ ก็เป็น อาจารย์มหาวิทยาลัยท่านหนึ่งก็พูด บอกว่าพุทธศาสนาเนี่ย สอนอัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งของตน ฉะนั้นก็เลยทำให้คน ไม่ช่วยเหลือกัน เขาเป็นอะไรก็บอกแกก็อัตตาหิอัตโนนาโถแกก็พึ่งตัวเองสิว่างั้นเพราะฉะนั้นก็ ไม่ต้องช่วยกันนะ ทีนี้ต่อมาอีกเป็นเดือนๆหรือกี่วันจำไม่ได้แล้ว ก็ได้ยินอีกวิทยุหนึ่ง ก็มีอีกท่านหนึ่งพูด บอกพุทธศาสนาเนี่ยสอนให้คนเมตตา ช่วยเหลือกัน คนก็เลยหวังพึ่งกัน ไม่เป็นอันทำมาหากินไม่พึ่งตัวเองอ้าว ก็เลยเป็นคนขี้เกียจ งอมืองอเท้า รอหวังพึ่งคนอื่น ฟังสองท่านแล้วก็เอ๊ะยังไงกัน ขัดกันในตัว ก็เลยว่าให้ไปตอบ ก็หวังว่าคงไปตอบมันแหละ ในที่นี้ก็ตั้งข้อสังเกตบอกว่าอย่างหนึ่งก็เอาง่ายๆบอกเหมือนคนติ เขาทำเชือกมา โรงงานผลิตเชือกมาหรือว่าญาติโยมปั่นเชือกมา เสร็จแล้วก็คนก็ติเตียนว่าเนี่ย ทำเชือกมาเนี่ยทำให้มีคนผูก ให้มีคนผูกคอตาย เพราะฉะนั้นพวกที่ ทำเชือกผลิตเชือกมาเนี่ย ทำร้ายทำผิดทำไม่ถูกต้องนะ ว่าไงล่ะ เห็นด้วยไหมล่ะ อันนี้ก็แบบง่ายๆแบบหนึ่ง ทีนี้ว่าทั่วไปนะว่าหลัก เป็นธรรมดาว่าธรรมะเนี่ย ใครพูดหรือว่า พูดกับใคร หรือว่าเป็นเรื่องที่ ยกขึ้นมาเมื่อไหร่ ก็เป็นเรื่องของบุคคลนั้นๆแต่ละคนนั่นแหละจะต้องปฏิบัติ ก็หมายความว่าอัตตาหิตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งของตนก็สอนให้คนนั้นน่ะ พึ่งตนเองรู้จักพึ่งตนเอง แต่ว่าท่านยังมีสอนต่อไปนะโดยทำตัวให้พึ่งได้ ว่าถ้าคุณไม่ทำตัวให้พึ่งได้ แล้วคุณจะไปพึ่งตัวได้ยังไงเพราะนั้นท่านสอนหนักเข้าไปอีก บอกว่าตนเป็นที่พึ่งของตน ที่พึ่งตนน่ะ โดยทำตนให้เป็นที่พึ่งได้เพราะฉะนั้นพุทธศาสนาจึงสอนนี่แหละ ทำตนให้เป็นที่พึ่งได้อันนี้สำคัญที่สุดก็คือต้องฝึกฝนพัฒนาตนมีการศึกษาอะไรแต่ละจุดมันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ไปจบที่ ตนเป็นที่พึ่งของตนนะ บุคคลมีตนเป็นที่พึ่งได้ นั่นแหละ ก็ชื่อว่า จะอัตตาหิ อัตตโนนาโถได้นะ มีที่พึ่งที่ประเสริฐกว่าอื่นหมดแล้ว ที่พึ่งอื่นก็สู้ตนที่พึ่งได้ ไม่ได้นะ เอาละอันนั้นก็หนึ่งแล้วก็สอนเมตตาก็ เป็นเรื่องของแต่ละคนนั้นๆคนที่พึ่งตนเองนั้น พอพูดถึงเมตตาก็เช่นเดียวกันก็เราก็มีเมตตา เราพึ่งตนเอง แต่เรามีเมตตาต่อผู้คนอื่นมันก็เป็นธรรมดาอย่างเงี้ยแต่ละคนก็ต้องเป็นอย่างนั้น แล้วมันก็มาด้วยกันอย่างท่านสอนเป็นชุดนี่ไม่ใช่อยู่ๆก็มีแต่เมตตาเราต้องมีเมตตามีกรุณามีมุทิตามีอุเบกขาครบชุด เมตตานี่เขาอยู่เป็นปกติ เราก็มีเมตตาเมตตาความเป็นเพื่อนน้ำใจมิตรเมตตานะแปลว่าน้ำใจมิตรก็อยู่กันอย่างเพื่อน ก็มีเมตตามีน้ำใจรักใคร่ไมตรีเมตตากับไมตรีนี่มีความหมายเท่ากัน ก็อยู่กันอย่างเพื่อนมีน้ำใจต่อกันเรื่องเล็กๆน้อยๆมานั่งด้วยกันนี่ก็ยกเก้าอี้ให้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ใช่ไปเที่ยว ช่วยเหลือโดยที่เขาไม่ได้มีเหตุอะไรที่จะเป็นทุกข์เป็นทุกข์ ก็ไม่ลำบากเดือดร้อนแต่ละคนก็ทำหน้าที่ของตัวไป มีเรื่องราวเดือดร้อนก็มากรุณาข้อที่สองก็ช่วยเหลือ แล้วก็ โดยหลักการแต่ละคนก็พึ่งตนอยู่แล้วแต่ว่ามันก็มีสถานการณ์ที่แต่ละคนต้อง มีปัญหาประสบ ความทุกข์เดือดร้อนด้วยเหตุภายในบ้างเหตุภายนอกบ้างนะเหตุภายนอกเช่นว่า ธรรมชาติแวดล้อมประสบภัยพิบัติอะไรอย่างนั้นมันก็มีสถานการณ์ที่ทำให้คนต้องช่วยเหลือกันนะท่านก็สอนไว้ครบสถานการณ์ นั่นก็เอาเป็นว่าหลักการนี้ก็คือว่าธรรมะไม่ว่าข้อไหนมันเป็นเรื่องของแต่ละคนนั้นๆใครพูดขึ้นมาก็รับผิดชอบธรรมะทุกข้อนั้นก่อนนะเป็นเรื่องของแต่ละคนเองไม่ใช่เอามาซัดกันนะ นี่ก็เลยพูดไว้ก็ว่า ก็ต้องเข้าใจว่าไม่งั้นมันก็จะยุ่งกันใหญ่ไม่รู้ว่าจับจุดอยู่ที่ไหน เมื่อเราเข้าใจธรรมะดีเนี่ยมันก็ สำคัญมากนอกจากตัวเองจะประพฤติถูกต้องแล้ว ก็เท่ากับรักษาพระศาสนาไปในตัว ก็เลยอยากจะพูดถึงหลักที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าชาวพุทธ ควรจะมีคุณสมบัติ4ประการ จึงจะรักษาพระศาสนาไว้ได้ อันนี้ก็ควรพูดย้ำกันบ่อยๆ พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า ตราบใดที่ภิกษุก็ดีภิกษุณีก็ดีอุบาสกก็ดีอุบาสิกาก็ดี ยังไม่มีคุณสมบัติ4ประการนี้พระองค์ยังไม่ปรินิพพาน ต่อเมื่อทรงพิจารณาเห็นแล้วว่าอ๋อ ทั้งสี่บริษัทนั้น มีคุณสมบัติสี่ประการนี้พระองค์ก็เอาละ เขารับผิดชอบ รับช่วง พระธรรมวินัยพระศาสนาไปได้และพระองค์ก็ปลงพระชนมายุสังขารปรินิพพาน คุณสมบัติสี่ประการเนี่ยเราควรจะทวนย้ำกันไว้ อะไรบ้างกันข้อหนึ่งก็คือเรื่องความรู้ หลักธรรมคำสอน ท่านก็ว่าเป็นผู้ฉลาดเป็นต้นไปจนลงท้ายที่ว่าเป็นพหูสูตรทรงธรรม พหูสูตรก็หมายความว่าได้เรียนรู้ได้สดับตรับฟัง ศึกษาธรรมวินัยมามากเล่าเรียนมารู้แล้วก็ ทรงธรรมไว้ได้นะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของความรู้เข้าใจ สองก็ปฏิบัติ ด้วยตนเองและปฏิบัติถูกต้อง ท่านเรียกว่าปฏิบัติตามธรรมปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมนี้ปฏิบัติอย่างไรก็ไปเรียนเอานะ ก็เป็นเรื่องปฏิบัติ หนึ่งรู้เข้าใจ ทรงธรรมไว้ได้สองปฏิบัติเองด้วยนะ ปฏิบัติได้ปฏิบัติถูกต้องด้วย สาม รู้หลักอาจารย์ สามารถแสดงหลักธรรมคำสอนให้ผู้อื่นฟัง แล้วชี้แจงอธิบาย ทำให้เข้าใจได้ง่าย อันนี้สำคัญนี่ รู้ ด้วยตนเองปฏิบัติแล้วก็สอนหรือแสดงหรือบอกกล่าวให้คนอื่นรู้เข้าใจได้ด้วยนะ สามและ แล้วก็สี่ถ้ามีปรัปวาทปรัปวาทก็คือวาทะ ถ้อยคำกล่าวร้าย ต่อพระพุทธศาสนาหรือเป็นคำสอนแปลกปลอมอะไรต่างเนี้ยที่ไม่ถูกไม่ต้อง นะ ก็สามารถที่จะชี้แจงให้เขาเข้าใจโดยถูกต้องตามธรรม ท่านจะกำกับไว้เวลาชี้แจงแล้วเนี่ยไม่ให้ไปด่าว่าไม่ใช้คำรุนแรงต้องพูดโดยสุภาพพูดตามเหตุตามผล